จากที่ทราบกันว่านายเศรษฐาทวีสินผ่านมติที่ประชุมรัฐสภาโหวตให้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยท่ามกลางประชาชนต่างแสดงความคิดเห็นลงโซเชียลจำนวนมากเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ล่าสุดพอล ภัทรพลได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความระบุว่าเราได้นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลใหม่แล้วตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรครับแชร์ในคอมเมนต์ได้เลยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนายกคนที่สามสิบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทักษิณกลับไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนายกพิธาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันนอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเศรษฐาทวีสินท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิรู้สึกผิดหวังที่ระบอบประชาธิปไตยที่เราคาดหวังไม่เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นครับชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจนประเทศไทยไม่เป็นประชาธิปไตยทำลายระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเขาอายเป็นกันไหมรัฐบาลเดิมเพิ่มเติมคือมีเพื่อไทยไปไปมามารัฐบาลทหารจับมือนายทุนเจริญอร่อยโอชาละจ้าพี่น้องเหมือนเดิมคือคงไม่มีอะไรดีขึ้นตลกตรงที่เขากล้าทำทุกเรื่องได้อย่างหน้าด้านด้านถึงแม้ประชาชนดูออกแต่เขาก็ทำแบบไม่สนใจหมดศรัทธากับนักการเมืองไทยหลายๆท่าน